มีใครเคยสงสัยไหมครับว่า dungeon นะครับตรงบริเวณ Tatarasuna นะครับมันเปิดยังไงนะครับตัวผมเองนะครับก็ได้ทำการเดินวนไปวนมานะครับสำรวจอยู่หลายรอบนะครับก็ไม่เจอ puzzle หรือว่าวิธีการเปิด dungeon นี้สักทีนะครับและในวิดีโอนี้นะครับผมก็ได้รู้คำตอบนั้นสักทีครับสวัสดีครับผม NoobFromThai ครับเช่นเคยครับอย่าลืมรบกวนกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อติดตาม content นะครับ จากทาง channel นี้ครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอบคุณนะครับคุณคาซูนะครับก็คือมีเพื่อนๆเรานะครับมาถามว่าเอ้ยมันเปิดดันเกาะนี้ยังไงไอ้ตัวผมก็ไม่รู้นะครับก็คุณคาซูก็มาคอมเมนต์นะครับว่าใช้ปืนใหญ่ยิงนะครับผมก็เลยเหรอวะยิงจริงๆเหรออะไรอย่างครับก็เลยไปลองครับสรุปก็คือใช้ปืนใหญ่ยิงจริงๆนะครับก็เดี๋ยวในวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมาโชว์ให้ดูนะครับว่าไปยิงเปิด dungeon นี้ยังไงครับโดยเริ่มต้นนะครับให้ warp มาตรงบริเวณนี้ของแผนที่เลยครับ พอ warp มาถึงนะครับก็จะมีปืนใหญ่อยู่ใกล้ๆเลยนะครับ ให้เรานะครับทำการเก็บดอกไม้สายฟ้านะครับข้างๆปืนใหญ่เนาะนะครับแล้วก็บรรจุกระสุนยิงสายฟ้าได้เลยครับ โดยตำแหน่งที่ยิงนะครับ ก็ดูตามวิดีโอนี้ได้เลยนะครับและหลังจากที่เรายิงนะครับ ระเบิดดันเรียบร้อยนะครับมันจะมี achievement นะครับแจ็คพอตขึ้นมานะครับโทษทีนะครับผมไม่แน่ใจว่าภาษาไทยมันจะขึ้นว่าอะไรนะครับ หลังจากนั้นนะครับพอมาเดินมาที่จุดที่ระเบิดลงนะครับก็จะเกิดเป็น ถ้ำขนาดใหญ่ขึ้นมานะครับก็เข้าไปเปิดดันได้เลยครับง่ายแค่นี้เลยนะครับ อ๋อแล้วก็ด้านบนนะครับด้านบนของ dungeon นะครับมีตัวเอเล็กโตคูลัสนะครับก็ปีนขึ้นมาเก็บได้ด้วยเลยนะครับมันอยู่ด้านบนเลยนะฮะ สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะครับ ขอบคุณคุณคาสูนะครับที่แนะนำวิธีนี้มาด้วยนะครับขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ